ยามเย็นสุริยาลาไกล ยามเย็นอาทิตย์ใกล้หลับตา เย็นยำสุริยันจันทรา ตะวันหลับตาจันทราก็มา
สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน เห็นไหมคะทุกคน เรามาป่าโซ่ในตำนานของเราค่ะ
ยามที่ความมืด
ป่าที่เราจะมาเก็บ
ล้อการเวลา
เก็บเห็ดดำทัดคันตะรันเยอะๆทุกปี
ดวงแห่งสุริยาก็
แต่ว่าปีนี้เขาตัดไม้จ้าทุกคน ที่เหลือคือ เราไปลุ้นกันค่ะ เป็นป่าที่เก็บเห็ดสองข้างทางเข้าออกนะคะ ไปลุ้นกันจ้า นี่ค่ะทุกคน ได้ยินเสียงเลื่อยตัดไม้ค่ะ กอเห็ดสวยมากอยู่ใต้ กองไม้เลยค่ะ เรามีเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะทุกคน เข้าป่าวันละสองชั่วโมงพออากาศหนาวแล้วก็ ทำงานมาหลายวันด้วยค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนกลุ่มที่สวยๆต้องเป็นแบบนี้เนาะ ดอกใหญ่ๆ สวยมากกำลังเกิด กำลังสวยค่ะ อืม ดอกเป็นดอกไม้กลีบหนามาก อันนี้เป็น เห็ดขาสั้นนะคะ เก็บยังไงแบบไหนก็ได้ขาเท่านี้ค่ะ ดูนะคะนี่ อันนี้คือเต็มขาของเขาละเราต้องตัด โอ้โหทุกคน เป็นดงแล้วดอกใหญ่สวยมาก อืม ดูค่ะ ดูค่ะทุกคนจ๋า อืม สวยมากแม่ เก็บไม่ได้ทุกดอกนะคะทุกคน บางดอกคือแก่ไปแล้ว ป่านี้เราต้องแบบงัดงัดแงะแงะเอาจากตอไม้แบบนี้นะคะ เพราะว่า เขาตัดป่า แต่เห็ดออกเหมือนเดิมค่ะทุกคน เยอะเหมือนเดิมค่ะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มดอกแก่ ถ้าเก็บยากมากเราก็ไม่เอานะคะทุกคน มันต้องรื้อ เห็ดมันปูท้ายฤดูสวยมาก ป่านี้ก็มีเห็ดมันปูเยอะนะคะ เห็ดมันปูท้ายฤดูก็ แพงมากทุกคน กิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าโครน ราคาขายส่งนะคะ ถือว่าแพงมาก เห็ดทรงดอกไม้ทุกคน สวยมาก ชอบชอบ ชอบเห็ดทรงนี้ ขาสั้นนะคะ นี่ บานเป็นดอกไม้ ขาจะสั้นสั้นหนาหนา แค่นี้นะคะ ขาไม่ยาว แล้วเกิดจะเกิดเป็นกระจุกค่ะ แบบรวบตัดได้เลย กลุ่มใหญ่ๆหนาๆมาแล้วจ้า สวยมาก เก็บแบบสะอาดนะคะวันนี้ ต้องเวลารวบตัดแบบนี้ ก็จะมีเศษมอสติดมาด้วยค่ะ เนี่ย ดึงออก แค่เริ่มต้นนะทุกคน ได้ครึ่งตะกร้าแล้วค่ะ เดินยากหน่อยแต่ก็คุ้มค่าที่เรามานะคะทุกคน ได้ข่าวจากน้อง ส่งข่าวบอกป่าโซ่พี่วันเขาตัดต้นไม้หมดแล้วนะ <laughs> แต่เราก็อยากมาค่ะทุกคน อยากมาดูค่ะทุกคนว่าเห็ดเกิดเหมือนเดิมไหม อันนี้แค่ฟากเดียวนะ เป็นป่าเล็กๆที่แบบเดินง่ายค่ะ มีถนนขั้นกลาง เต็มแล้วเอาวางไว้ที่ถนน ทุกคนสวยมากเลยค่ะ สวยไหมคะแม่แม่ ป่านี้คือขึ้นเป็นกลุ่มแบบนี้ค่ะ เก็บทีละกลุ่มไปเลย แต่เป็นเห็ดขาสั้นนะทุกคน ดินเขายังแข็งอยู่ค่ะ เขาก็เลยแบบสายพันธุ์ขาสั้น กลุ่มนี้สวยมาก ขาเขาก็ได้ประมาณนี้นะคะ มาดูซิอะไรเอ่ย เอ้า มีดอกเล็กๆด้วย อืม กิ่งสนยังใหม่อยู่ หักไม่ได้ เหนียวมาก กว่าจะผุนะทุกคน สามสี่ ปีแหละ กลุ่มนี้สวยมากแม่ สวยเป็นดอกไม้ ขาสั้นนะคะทุกคน ถ้าแบบนี้คือขายาวของแท้ค่ะ เก็บยังไงก็ได้ยาวค่ะทุกคน มีดอกเล็กๆอีกเพียบเลย มันอยู่ที่สายพันธุ์ของเขานะคะ ดูใครนะ ที่คอมเมนต์ว่าเก็บแบบวันจะไม่ได้ขายาว แม่เอ้ย ถ้าเห็ดขามันยาวเก็บยังไงให้มันได้สั้นล่ะเนาะ <laughs> งึดหลายน่ะ อ่านอ่านดูคอมเมนต์แล้วก็คือติเยอะจังก็เขาน่าจะไม่ได้ชอบเราเนาะทุกคน เพราะฉะนั้น เออ ช่างเถอะ แล้วแต่ นี่ค่ะ แก๊งเห็ดขายาว แต่ว่ายังไม่โตค่ะทุกคน เลือกไอ้ดอก ที่ขายาวๆไปก่อน เดี๋ยวอัปเดตตะกร้าให้ชมนะคะ นี่ ขึ้นตะกร้าแล้วจ้า เข้ามาแป๊บเดียวเอง เห็ดสวยไหมคะทุกคน ใครที่ชอบตะกร้าเห็ดสะอาดสะอาดเก็บเห็ดสะอาดสะอาดก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ดูช่องนี้ไว้เนาะ เก็บแบบนี้สไตล์เราค่ะ อ๋อ คลิปที่แล้วที่ถามว่าชอบให้เก็บแบบไหน วันน่ะชอบนั่ง นั่งอยู่ด้านหลังกล้องแบบนี้ค่ะ ก็มีคอมเมนต์บอกให้นั่ง นั่งซ้ายหรือนั่งขวาก็ได้ เดี๋ยวจัดให้นะคะทุกคน อันนี้เป็นแบบเพิ่งออกใหม่ขาก็เลยสั้นนะคะ เก็บให้ได้เยอะๆไว้ก่อนจะได้น้ำหนักค่ะ กลุ่มสวยๆหนาแน่นมาก ก็ยังคงอยู่ในเห็ดสายพันธุ์ขาสั้นอยู่นะคะ ขึ้นเป็นกระจุกกระจุกเลย อืม สวยมาก ขึ้นเป็นแบบอย่างนี้แหละ กระจุกกระจุก จะเต็มตะกร้าแล้วนะคะ แล้วก็เป็นเห็ดที่สวยมาก เป็นเห็ดออกใหม่ล้วนๆเลยค่ะทุกคน สวยมาก อันนี้เรียกว่าเห็ดเกรด เอ เลยค่ะ คุณภาพ ขาแน่นๆ กรุบๆกรอบๆ อืม ขาสวยๆ โอ้ กลุ่มนี้แม่น่าจะเต็มตะกร้านะคะ สวยมากเลยค่ะ เป็นเห็ดกลีบแข็งๆนะคะ แต่ว่าขาสั้น บางดอกเริ่มมีเชื้อรา นี่ ใต้กลีบสวยมาก เห็ดสายพันธุ์ขาสั้น ครอบชอบเกิดแบบเกาะกันเป็นกลุ่มๆค่ะ อันนี้ไม่ได้ละ เราจะเห็นขาเขานะคะว่าอันไหนไม่ได้ ขาจะเริ่มแบบฉ่ำๆ สีช้ำๆ อันนี้ดอกใหญ่ของเขาค่ะ อืม มาเจอที่เกิดในดงผลไม้ป่าค่ะ เราก็ต้องดึงขึ้นมาก่อน แล้วค่อยตัดขา เพราะมันเอามีดกรีดลงไป บางพื้นที่ก็ลำบากค่ะทุกคน สถานการณ์การเก็บก็ไม่ค่อยเหมือนกัน อยู่ที่ว่าเห็ดเกิดยังไง เกิดแบบนี้เอามีดกรีดไม่ได้ มันจะโดนต้นผลไม้ป่าด้วยค่ะ ก็ดึงขึ้นมา บางดอกก็ไม่ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็สวยหนาแน่นมาก อืมสวยมากค่ะ แต่ยังไม่เต็ม ไปต่อเอาให้เต็มก่อนแล้วค่อยจบคลิปนะคะทุกคน แต่กลุ่มนี้กลุ่มสุดท้ายเนี่ยสวยขาเหลืองค่ะ ทุกคนบอกว่าเต็มตะกร้าแน่ เดี๋ยวพาชมก่อนนะคะ ดูแต่ละส่วน สวยมาก อุ๊ย จะเหยียบเอาตรงนี้ สวยเป็นดอกไม้เลยค่ะทุกคน
มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น
เต็มแล้วนะคะทุกคน
ร่าเริงชัดเจน
เรามีตะกร้าสองใบค่ะ
ดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจนเช่นทานตะวัน
ก็ ใครที่ดูมาถึงคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนตะกร้าใบที่สองแล้วไปต่อคลิปที่สองในวันพรุ่งนี้ค่ะ
แห่งพื้นป่าสวีเดน
สวัสดีค่ะ
มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำติดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน